ท่ามกลางเมืองใหญ่ในปัจจุบัน มีโรงเรียนเวทมนต์ซ่อนตัวอยู่ และที่นี่เองเรื่องราวการผจญภัยกำลังจะเริ่มต้นขึ้น
หอนาฬิกาเวทมนต์เริ่มรวน ห้ามเข้าใกล้
แต่ทั้งสามได้รับปริศนาลับจากห้องสมุดวิเศษ ผู้ที่ไขได้จะกู้สมดุลของเวลา
ถ้าอย่างนั้นเราต้องไปพิสูจน์
ลุยซี่ ฉันพร้อมแล้ว
ต้องระวังนะ มีอะไรซ่อนอยู่แน่
ทั้งสามพุ่งเข้าสู่ทางเดินเวทมนต์ ประตูหมุนเวียนเหมือนเขาวงกตเจเลอร์ใจร้อนพุ่งเข้าไปก่อน แต่กับดักไฟวิเศษก็โผล่ขึ้น
โอ้ อันนี้น่าสนุกแล้วสิ
หยุดนะอควาลูมินา
โชคดี มินนี่ร่ายคาถาน้ำเล็กๆ ดับไฟไว้ทัน
เจเลอร์ เราต้องก้าวตามจังหวะ ไม่งั้นจะหลงทาง
ในที่สุดทั้งสามก็มาถึงหอนาฬิกา ฟันเฟืองทองคำหมุนไม่เป็นจังหวะ
ถ้ามันไปก็สิ้นเรื่อง
เจเลอร์เกือบโดนฟันเฟืองหนีบเพราะใจร้อน มินนี่และมาร์ตินเห็นท่าไม่ดี เลยช่วยกันรีบคิดหาวิธีเพื่อหาทางออก
รักษาจังหวะ รักษาวินัย
มาร์ตินสังเกตเสียงระฆังจึงนับตามจังหวะ
หนึ่ง สอง สามก้าวพร้อมกัน
ฟันเฟืองค่อยๆ หยุดหมุน แสงสว่างระเบิดออกมา
พวกเธอไม่ได้ชนะเพราะเวทมนต์ แต่เพราะมีวินัยรู้จักควบคุมตัวเอง และก้าวไปพร้อมกัน
ในที่สุด มาร์ติน เจเลอร์ และมินนี่ก็ได้พิสูจน์ว่า วินัยคือพลังที่แท้จริง วินัยคือการทำสิ่งที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ แม้ในเวลาที่ไม่มีใครเห็น และคือพลังที่ทำให้เราก้าวข้ามอุปสรรคได้จริง